สบายดี
สบายดีทางสาวปอนเพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
ก็ดนนานพอสมควรพี่น้อง ซึ่งบ่าวศาสตร์ก็บ่ได้มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นนี่แหละ
แม่นทางสาวหลาน้อยก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
สาวน้อยมาครั้งแรกบ่
โดย แม่นแล้ว
มีหยังสิถามมันทางสาวเพิ่นบ่มื้อนี้
โดยก็อยากถามไถ่เรื่องหัวใจเพิ่นนี่แหละเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดแหน่ได้แล้วบ่คนคุยเนาะ
ก็มีอยู่
อื
ก็มีอยู่นะ
ม
เพราะว่าเปิดใจก็โดนแล้วมันก็ต้องมีแหล้วเนาะ
โดย
เป็นธรรมดาพี่น้อง
โดย
คน
งามปานนี้บ่มีก็เป็นไปบ่ได้เนาะบ่สิรัต
แม่นแม่นแม่นแต่คนขี้ร้ายคนนี้ก็ยังมีผัวแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย หนุ่มทางใดน้อถูกอกถูกใจนี่
<laughs> งาม
ก็ยังบ่ทันว่าถูกใจนะแต่ก็มีแต่ว่าลมซื่อ
ยังบ่ อืม
ส่วนหลายเป็นหนุ่มทางใดส่วนหลายนะ
ๆก็ไทยเรานี่แหละหลายก็แม่น
คือเป็นหนุ่มทางไทย
แม่น
โอ้ผู้บ่าวลาวนี่ไม่มีบ่
โอ้มีแต่ว่าเพิ่นอยู่เมืองนอก
เอ
อ๋อ
อยู่ต่างประเทศ
อ
เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
แม่น
คลิปนี้บ่าวชัดสิเว้าผู้ไทยเด้อพ่อพี่น้อง
โดย <laughs>
มาเจอสาวผู้ไทยก็สิเว้าผู้ไทยเด้อบัดนี้
คือคนบ้านเดียวกันเนาะ <laughs>
ส่วนหลายเป็นต่างประเทศเนาะ
แม่น
อืม
ผู้บ่าวลาวมันก็เฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ
แม่น
ก็คือแบบลมนำเพิ่นมาโดนแล้วบ่
ก็ช่วงเปิดใจใหม่พู้นแหละ
ช่วงเปิดใจใหม่ๆเปิดปั๊บก็มีปั๊บแล้วเนาะ
อืม <laughs> คนงามเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดา
โดย
ง่ายๆกันเนาะ
ก็คือตั้งแต่เปิดใจก็มาถึงทุกมื้อนี้ก็ยังลมกับเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่นก็ลมอยู่
อื
ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาดอกเนาะเพิ่นก็เฮ็ด
มโดย
แม่นเพิ่นเ
เวียก
โดย
ฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่นก็คือเรานี่แหละเราก็
ก็คือ แม่นแหละตัวอย่างคือเราเองนี่แหละ
แม่น แม่นเวลากับเวลามันก็บ่ตรงกันแหน่สมมุติว่าบ้านเราค่ำบ้านเพิ่นแจ้งซี้นะ
อืมโดย อ๋อแม่นแม่นแล้วเนาะ
บ้านเราแจ้งบัดบ้านเราค่ำจั่งซี้นะ
อยู่ต่างประเทศไง
บัดนี้แจ้งมาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกค่ำมาเราเพิ่นนอนจั่งซี้นะแม่น
บ่นอน
<laughs> โดย
แล้วอันเอาเวลาได้ไปคุยกันบัดนี้
ก็ส่วนหลายก็คันเพิ่นสินอนก็บ้านเราก็ อัน7 โมงเช้า8 โมงเช้าเนาะเพิ่นก็ไป 7 โมงกลางคืน8
โดย
โมงกลางคืนเนาะก็ลมช่วงนั้นหั้นนะ
อืมโอ้ก็คือลมช่วงนั้นเนาะ
แม่นเพิ่นก็
ส่วนหลายนะ
โดย
ช่วงเพิ่นสินอนข้อยก็พอดีช่วงตื่นเช้ากำลังสิไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้นะก็ลม
โดย
อืมโดยโดย
เล็กน้อยเนาะ
โดยโดย
โดย
อ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาแปลกตา นี่คือบ่อนเหลือเนาะของสาวปอนอยู่นี่เนาะ
โดยแม่นแหละคือว่าเห็น
บ่อนเฮ็ดเตา
เห็นเตาเห็นหยังหลายส่ำเนาะน่ะ
ก็คือร้านเจ้าเองบ่
แม่น
อืม
อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องแคมทาง นี่ก็สาวบุญเปียงจักเพิ่นมาไปสังอันนี้นะ
โดย อันนี้ก็คือเป็นของน้องเองเนาะ เฮ็ดขายย่อยบ่หรือแนวใด
แม่น ขายย่อยขายส่งก็ขาย
อืมทั้งย่อยทั้งส่งเนาะ
หน่วยเท่าเลยนี่
อันนี้บ่
แม่น
50 60ประมาณนี้แหละ
แล้วแต่รุ่นมันเนาะ
แล้วแต่แม่นแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดมัน
โดย โดย
คือไปขายแคมทาง ให้ได้เรื่องความฮักเพิ่นเนาะคิดว่าแนวใดเนาะ ลมคุมื้อนี่
ก็คิดว่าลมไปเรื่อย
ลม
ลงไปเรื่อยๆ
ๆ <laughs> จน
หลายคนบ่
เนาะ
ถึกใจพู้นแหละ
หลายคนบ่ว่าแนวใด
ก็ มีเพื่อๆแหน่
ลมเพ้อๆไว้ก่อนเนาะว่าง่ายๆ
อืม
โดย
ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าปักหลักอยู่ผู้นี้ผู้เดียวเนาะ
โดย
แม่น
ลมเพ้อไว้พุ่นน่ะ
ถามว่าหลายคนบ่ก็บ่หลายดอกเพราะว่าเราก็บ่มีเวลาลมนำเพิ่นดอก
แม่นแล้วเนาะโดย
โดย
ส่วนหลายก็เป็นต่างประเทศ
แม่น
ก็คือหนุ่มลาวเขาเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ
แม่น
ต่างประเทศก็เวลาเขาไม่ตรงกันเนาะ
อืม
ขั้นต่ำมื้อหนึ่งลมกันนี่
โดย
มื้อละเทื่อ
มื้อละเทื่อ
แม่น
อืม
<laughs> แล้วได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่
ก็เห็นอยู่
ก็ผ่านวิดีโอนี่เนาะ
เพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็โทรเปิดกล้องหั้นนะ
อืมโดย
โดย เป็นได้เห็นแล้วตะลึง ตะลึงบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าตกใจก็ ไม่เว้าเนาะ
โดย
เห็นแล้วแล้วก็เห็นอีก <laughs>
เห็นแล้วเห็นอีแล้วว่ะ
แล้วหนุ่มไทยเรามีบ่
หนุ่มไทย ก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้สู้ลมนำ
อืมก็คือทางน้องปอนบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
แม่น
โดย
ถามว่ามีบ่อันส่วนหลายก็คันหลายๆแท้ๆนี่ก็มีแต่คนไทยหั้นแหละเนาะ
โดยอืมโดย
โดย
ส่วนหลายก็เป็นคนไทยพุ่นนะ
แม่น
แม่นแหละส่วนหลายคนไทยนี่จะได้อันชาวลาวพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นว่าอยากมาอยู่ลาวเนาะ
เพิ่นนะ เพราะว่า
เพิ่นบ่ย้านสาวลาวต้มบ่
เว้าง่ายๆก็เนาะง่ายๆก็คือชาวลาวนี่แหละเคยลมบ่าวไทยก็ผิดหวัง
โดย
บ่าว
แม่น
บางคนเนาะ
ไทยมันก็ แม่นนะบ่าวไทยก็ลมชาวไทยกันก็ผิดหวังอยู่แหละต่างคนต่างอยากลองเบิ่งหั้นนะว่าง่ายๆก็ได้
แม่น
โดยแม่นแล้วเนาะ
คันไม่ลองก็ไม่รู้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ไผก็ได้
โดย
สาวหล้าน้อยมีหยังจะถามตื่มบ่เจ้ามาใหม่
<laughs> เออจ้ะ จักสิถามหยังเนาะบ่าวศิรัตน์
อ้าวบ่ได้มื้อนี้ก็แล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะ
อ่ายังบ่ทันแล้วคักแล้วแล้วแต่ตัวสุก
แล้วแต่ตัวสุกพุ่นนะไปได้มีผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยอยู่บ่
บ่มี
ได้ผู้บ่าวนี่เนาะ
อืมเนาะ
ตายแล้วบ่อยู่
ผู้บ่าวอยู่ไกลโพดเพื่อผู้
คือว่าแล้วผู้บ่าวเพิ่นอยู่ไกลเด้
บ่าว
บ่าวสิมาฮอดข้อยน่ะแล้วก่อนแล้ว
แถวใกล้ๆนี่ไม่มีบ่แถวใกล้ๆนี่เนาะ
<laughs> แถวใกล้ๆมีแต่ว่าเขากาย เด้กายไปแล้วค่ะไป
มี
ก็สิมีเสียงรถอันรถรบกวนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือ
เด้อ
เกิดฮ้านเพิ่นตั้งแคมทางพุ่นนะ
ว่าอยู่แคมทางเนาะ โดยก็คือเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวจักคนนี่น่ะ
แล้วผู้บ่าวก็
ก็ คันว่าบ่ได้จ้างก็มีแต่สามคนสามพ่อแม่ลูกนี่แหละ
แต่เก่าจ้างบ่แต่เก่า
ฮะ
แต่เก่าจ้างบ่หรือว่าแนวใด
แม่นจ้าง
อืมโดย
เพราะว่า คันสิเกี่ยวเท่านี้ก็มันก็บ่ไหวนะ
วันเท่าไรจ้างนะ
วันละแสน
คันบ่าวสิรัดมานี่ก็วันละ150,000เด้อ
<laughs> ว่าสิลัดมาบ่ แจกสองปอง
อัน
<laughs>
ว่าทางใดบ่าวศิรัตน์มาแล้วอันฟรีเนาะ150,000บ่ซะ
พิเศษเนาะ
พิเศษใส่ไข่อยู่อะ
โดย
ต้มไข่เก่านะผมนะ
<laughs>
ก็คือเพิ่นนั่นอยู่แคมทางหน้าก็ติดแคมทางนี่บ่หน้าก็ได้
แม่นแคมทางนี่เลย
ง่ายพ่อพี่น้อง
แคมทางใหญ่
โอ้รถก็เนาะมีลึกเสียง
เฮ็ดอันเตานี่นะอัน
อยู่เรือนก็ได้ยินเสียงรถอยู่นาก็ได้ยินเสียงรถ
เพิ่นก็แคมทางไปพี่น้องเอ้ยนาเพิ่นก็แคมทางอีก
นาก็แคมทางอีกเนาะ
อื
โดย
ม
เฮ็ดเตานี่มีอันลูกน้องอยู่บ่แบบว่ามีคนงานอยู่บ่
แม่นมี
อืมแล้วตอนนี้เพิ่นเมื่อแล้วบ่หรือแนวใด
ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวคือกันเพิ่นก็ได้พักช่วงนี้แม่น
โอ้เพิ่ นพักเนาะ
มีแต่แล้วข้าวพู้นแหล้วเพิ่นก็มาเริ่มเฮ็ดใหม่นะ
อืมประมาณจักคนเนาะคนงาน
ก็ช่วงนี้ก็บ่หลายเพราะว่าเขาเจ้าก็ได้ไปไถหมดหั้นนะ
โดยอืม
คัน
แม่นแหละ
โดย
คือแต่กี้ก็
ส่วนหลายเนาะ
6-7 คนพู้นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยังบ่หลายแล้ว
ป๊าเด้อ
เพราะว่า
คนงานได้อยู่ได้ว่าสิลัดเลย
อีแม่นอัน
เพิ่นไปไถ
อ้อย้อนสปอนให้บ่จัก
<laughs> ว้าเว้าไปเนาะคนผู้จบ
ข้อยบ่ได้
ยันน่ะ
ผู้งามสิให้บ่สิลัดนี่
ยันน่ะอู้สปอนให้เก่งพู้นเนาะไปกันนะพู้นว่าบ่แม่นเนาะ
แม่น
อืม จัก
เงินให้เขาเขาเลยไป
อ๋อ
เงินขึ้นใส่เขาก็เลยไป
โดยโดยบ่แม่นจักย้านสปอนให้หรือว่าจักเกินสปอนพู้นพี่น้องเอ้ย
สาวปอนอยู่เหินผู้ให้ได้ได้
<laughs> โดย <laughs>
โดนๆออกมาเทื่อเนาะ
ก็มื้อนี้เนาะมาพ้อมาหาเพิ่
ก็คืออัน
โดย
นพี่แหละอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
โดยก็คือรอบนี้แบบว่าอย่าแจกเฟซแจก
โดย
LINE แล้วบ่
ก็คันว่าแจกก็มีแต่ให้เอาส่วนตัว
อืมโดยโดย
เอานำแบบว่าเอานำซุมเจ้าหั้นนะคันว่าเพิ่นอยากได้
โดยโดย
ไม่แจกผ่านช่องเนาะ
โดยมันหลายคนเลยจักไผสิหวังแบบใดกับเราหั้นนะ
โดย แม่นเนาะ
โดยโดย
จักผู้ใดดีจักผู้ใดบ่ดีนะ
นั่นแหละก็มีหลายคนเว้าอยู่เนาะส่วนหลายเป็นโรคจิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละเนาะ
แม่นข้อยก็เลยแม่น
แจกทางช่องนี่ อืม
มีแต่คันว่าเพิ่นฮักเพิ่นสนใจอิหยังก็
โดยโดย
มีแต่ให้ติดต่อไปทางซุมเจ้าหั้นนะ
โดย
ติดต่อมาทางช่องอัน บ่าวศิรัตทักแชตทัก LINE เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ให้อัน
โดยแม่นแหละเนาะ
ทักในคอมเมนต์ก็บ่ได้คือเก่าเด้อแจ้งอีกที
โดย
ก็คือทักแชตทัก LINE เด้อถ้าอยากได้ก็ได้
โดยคันว่าสนใจเนาะ
โดยโดยโดย
คันว่าอยากคุยว่าซั่นซะ <laughs> ทางน้องเพิ่นก็น่ารักเนาะ
โดย
งามแบบธรรมชาติแหละว่าสิลัดเลย
ธรรมศาสตร์ลงโทษ
ธรรมชาติ <laughs> จนได้เป็นโสดมาคุมื้อนี้แล้วว่ะ
โดย
เออเพิ่นมีแล้วเออ
บ่แม่นเนาะ บางคนก็ส่วนหลายก็มีกล้าลมเพิ่นได้
แม่นแบบว่าบางคนก็โอ๊ยเห็นแบบว่าทางน้องเพิ่นงามซี้หั้นนะเนาะแบบ
ผู้จบผู้งามบางคนก็มีกล้าได้
โดยแม่นแหล้วเนาะ เพิ่นก็บ่กล้าคุยหั้นนะ
งามหลายก็บ่ดีพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ขี้ร้ายหลายก็บ่มีผู้มักอีกจักเอาแนวเด้อบาดนี้
เนาะ
งามหลายก็ผู้บ่าวบ่กล้าลมเนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
มีแต่ให้นั่นเฮ้อทางอันสาวปอนไว้ไปลมเองบัดนี้
<laughs>
แม่นเนาะ
บ่กล้าลมเพิ่นกันเนี่ยเพิ่นบ่ลมนำบัดนี้
ต่างคนต่างมีกล้าแล้วบัดนี้
โดย
โดย
ก็แม่นแหล้วเนาะต่างคนต่างมีกล้าก็บ่ได้ลมกันจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละจังโสดฮอดคุมื้อนี้จังว่าบ่
โดย
น่า
ได้ผู้บ่าวจักเทื่อฮะ
บ่ แน
ก็อั่น ขออนุญาตถามทางน้องปอนเนาะคุยกับหนุ่มอันต่างประเทศนี่นะเพิ่นเคยถามเรื่องค่าสินสอดทางน้องอยู่บ่
โดย ก็บ่เพิ่นยังบ่ทันเว้ามีแต่แบบว่าลมถามไถ่กันธรรมดา
อืมยังบ่เคยบ่
ตามประสาที่แบบว่าต่างคนต่างบ่รู้จักกันหั้นนะ
โอ้โดยโดย โดย
โดย
ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะว่าง่ายๆก็ได้
แม่นเพราะว่าก็หาก็รู้จักกันก็ยังบ่ทันฮอดเดือนหั้นนะ
โดย อืมยังบ่ทันฮอดเดือนเนาะ
โดย
โดยก็คิดว่าคุยนำเพิ่นเพิ่นก็จิตใจดีอยู่บ่
แม่นเพิ่นก็โอ้ลมธรรมดา
โอ้โดยๆ
อืม
ก็บ่ได้ว่าเว้าแบบนั้นแบบนี้เว้าแนวบ่เป็นตาหั้นนะเพราะว่า
อืมโดยๆ
ว่า
เพิ่นก็ผู้ใหญ่แล้ว
<laughs> โดย
แสดงว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะว่าง่ายๆก็ได้
โดย
โดย
บอกอายุเพิ่นได้บ่
โดย
ก็ประมาณ60ประมาณนี้
โอ
โอ้้
โดย
เพิ่นก็มีอายุพอสมควรเนาะ
โดย
โดย
นี่แหละพี่น้อง
แล้วทางน้องปอนได้อายุจักปีเนาะ
19สิเข้า20แล้ว
โอ้19สิเข้า20เนาะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
โดย
โดยแม่นแหละเนาะ
สำคัญคือหัวใจเราพุ่น
แม่น
โดย <laughs>
อื ม
ขอแค่ฮักแพงกันและเข้าใจกันเนาะ
โดย
โดย
บ่ว่าสิน้อยผู้น้อยผู้ใหญ่ก็อยู่กับใจคือเก่าหั้นแหละอันเลยก็ได้
แม่นน้อยก็บ่เข้ากันก็อยู่กันบ่ได้คือเก่าเนาะ
<laughs> โดย แม่นแหละเนาะโดย
แม่น
โดย
โดย
สู้แต่บัดใจเราตรงกันนี่สบาย
แม่น
เว้าอารมณ์กันง่ายเนาะรักแพงกันดีแบบนี้
แม่น
อืม
โดยอันก็ขออนุญาตถามทางน้องปอนนี่เคยมีแฟนมาก่อนอยู่บ่
แม่นมีเคยมี
อืมก็คือหนุ่มลาวนี่บ่
แม่น
เคยแต่งงานจักเทื่อเลย
โอ้โดยโดย
เมื่อยเดะเนาะถามแนวนี้
เคยเอ้าเนาะอยากรู้เนาะว่าแต่งงานจักเทื่อแล้ววะ
คันสิตอบย้านเจ้าอึ้ง
ก็
อืมบ่ตอบบ่เป็นหยังซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวว่าสิลัดอึ้งนี่สิบ่มีคำถามเพิ่นอีกอย่างนะ
<laughs> โดยโดย <laughs>
โดยๆไผอยากรู้มาถามเองเด้อไผอยากรู้ก็ได้
โดยเนาะก็แบบว่าเพิ่นผู้จบผู้งามหั้นนะเนาะบ่าวศิรัต
โดย
โดย
<laughs> ก็สิมีเสียงรถรบกวนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรื่องธรรมดา สาวอันเป็นอันทางผ่านซะหลายเขาว่าเนาะเผาเรือนเผาแคมทางเขาเว้า
โดย
<laughs> บ่แม่นว่าผู้บ่าวมาแล้วเพิ่นลี้บ่เนาะเขาจั่งบ่รู้นี่
<laughs> บ่บางทีแบบว่าผู้บ่าวแนมมาก็แบบว่าคิดว่าทางน้องปอนมีแฟนแล้วซี้หั้นนะเพราะว่าเพิ่นเห็นผู้จบผู้งามเนาะ
สบายเนาะ คนงามแล้วว่า
ขนาดสาวน้อยก็ยังคิดเลย
ส่วนหลายก็มีแต่คิดแนวนั้นแหละจั่งบ่มีคนเข้าหาจักเทื่อนี่ฮะ
อืมโดยๆ
มีแต่ผู้คิดแนวนั้น
<laughs>
ๆแม่นแหละเนาะ
ยกเลิกซะเด้อผู้ใดคิดอันนั้นก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ลองเข้ามาลมเบิ่งเนาะ
โดย
คันมีถามก็มีรู้หั้นแหละอะไรก็ได้
โดย
แม่น
โดย
อย่าตัดสินใจไปเองได้
โดย
ญ้อนซุมเจ้าตัดสินใจไปเองแล้วคุมื้อนี้เราจั่งโสดนะ
<laughs>
<laughs> โดย
โดยจั่งใดบ่าวศิรัต
แล้วเนาะเจ้ามาใหม่มีหยังสิถามเพิ่นอีกบ่
โอ้ยอันว่าสิถามเรื่องหัวใจเพิ่นก็หัวใจเพิ่นก็คือว่า <laughs> สิมีคนจับจองแล้วเนาะ
มีจับจองแล้วสมมุติว่ามีผู้บ่าวอยู่มาลมนี่ลมได้อยู่บ่
ก็ลมได้อยู่เพราะว่าคันสิว่าจับจองมันก็ยังบ่ได้แน่นอนหั้นนะเนาะ
โดย
โดยโดย
เพราะว่าเราก็หาก็ศึกษาเบิ่งกับเพิ่นหั้นนะก็ยังบ่ทันว่า
น่าก็เบิ่งใจกันเนาะ
โดย
แม่นยังบ่ทันตกลงว่าสิแม่นผู้นี้แท้บ่หั้นนะ
อ๋อ
โดย
โดย
ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าปิดใจแล้ววะ
โดย
โดยโดย
เมื่อใดปิดใจอย่าลืมบอกบ่าวศิลัดเด้อ
<laughs> โดยแม่นแหล้วเนาะ
FC ทางบ่าวศิลัดสิได้รู้นำหั้นนะก็มันนี่
แม่นแหล้วเนาะโดย
โดย
โดย
ทางสาวดาวน้อยก็
เป็นได ช่วงอันบุญช่วงเฮือไม่ได้ไปบ่มื้อนี้
อืมแม่นได้เนาะ
ว่าสิขายข้าวไปนี่บ่ทันซ้ำคือสิบ่ได้ไปแล้วนะบ่มีเงินไปแล้ว
ขายหยังนะ
ขายหยังเนาะ
ว่าสิขายข้าว
ขายข้าวนะ
ข้าวก็ยังบ่ได้ปั่นซ้ำเนี่ยบุญ
โอ
<laughs>
เสือสิหมด้ปะแล้วนี่
ย
ข้าวยังไม่ได้
บ่มีเงิน
เนาะ
ปั้นเนาะ
ไปแล้วเนี่ย
โดยโดย
พอดีสงหัวแล้วเด้นะผู้บ่าวหั่นเนาะมานึกว่าจะคน พานางสาวปอนนั่นไปเล่นบุญช่วงเฮือนี่
<laughs>
มื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะแม่นบ่ หรือว่าแนวใด
แม่นๆมื้ออื่นน่าจะเป็นมื้อสุดท้ายมื้อแลงนี่ก็แม่นลอยกระทง
อืมโดยได้อันทางสปอนได้ไปบ่ลอยกระทงนี่
เอาลอยก็
<laughs> ข้าวยังบ่ได้ขายคือสิบ่ได้ไปแล้ว
<laughs> เอ้ยหนุ่มๆฮะเนาะ
เพิ่นนั่นท่าขายข้าวอยู่นะพี่น้องเอ้ย
โดย พาสปอนเนาะไปลอยกระทงนี่เด้อ
อย่าลืมเด้อ ขายข้าวก็อย่าลืมฮ้องบ่าวศิรัตมาแบกให้ก็ได้นะ
ว่าสิชวนบ่าวศิลัดขายว่าสิขายมาแบกแล้วบัดเนี้ย
คิดค่าแบกบ่เออเดี๋ยวนะ
เนาะแบกแล้วก็
โดยโดย
ปั่นกันแล้วเนาะแบกแล้วก็ได้
บ่เพิ่นบ่เห็นดอก
โดยเพิ่นท่าอัน ลอยกระทงก็ไม่ได้ผู้พาไปแล้วว่ะ จักไปอยู่ซิละเบิดผู้บ่าวคนนี้ก็ได้เนาะ
โดยแม่นแหละ บ่หนุ่มเพิ่นอยู่ไกลหั้นนะเนาะ
ผู้บ่าวก็ มีแต่แล่นกายผู้บ่าว
มีตาหามีแววได้ผู้บ่าวคนนี้
เนาะเมื่อยเด้
<laughs>
เมื่อยนำผู้บ่าว
ไก่ไปถ้าต้มแห้งนี่แล้ว
โก้เนาะทางบาสิดัดก็เว้าไปทั่วเนาะ
ไก่ไก่เขาในแผงเลยนี่
ไก่จับบ่
ไก่ ไก่อ้ายแพงแท้ๆ
อืมโดยโดยโดย
สิกินนี่ก็กินบ่ได้ได้สิต้องกินไก่เพิ่น
ต้องมีอนุญาตกันด้วยเนาะ
แม่น
เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเพิ่นมักไก่ตีเด้
แม่น
โดย
เด้อ เนาะว่าแล้วก็ได้ได้ชาลาน้อยเพิ่นก็
อันนี้ก็
เรื่องลอยกระทงเพิ่นก็ไม่มีผู้พาไป
แม่นได้เนาะ
เรื่องแบกเข้ากับบ่าวศิรัตก็ผู้หนึงละสิมาก่อน
<laughs> โอ้เพื่อสาระน้อยนำเด้อว่าสิดัดเลยเปอร์เซ็นต์นั้นเด้อ
โอ้มาแบกนำกันแล้วเนาะ
โอ้ยคือสิเบะบ่ได้อะนะ
สิแบกอะไรเด้แบกเป็นพรเนี่ยเนาะไปขายเนาะยังบ่ทันสิยังบ่ทันปั่น
อันนี้เนาะ คันมี ไปทิ่มใส่วงชีเพิ่นบ่ได้เป็นพรนี่
โดยโดย
เนาะว่าแล้วก็สมมุติว่ามีผู้บ่าวพาไปได้ซะ
ฮะ
คันมีผู้บ่าวพาไปได้ซะ
ผู้บ่าวพาไป
แบบผู้บ่าวมาโซนนะมื้อแลงนี่นะไปอยู่บ่
เอาโกยไม่มีผู้บ่าวนี่แหละผู้ใดจะมาโสด
เนี่ย เดี๋ยวอย่างว่าเนาะผูกเด้เนาะว่าไง
<laughs>
<laughs> บ่ได้ว่าผูกนะเนาะเพิ่นมีมื้อแลงนี่พุ่นน่ะ
โดยโดย
แต่บุญเปียงหลักตอกไปยังน่ะ เว้าบ่ได้เนาะว่าเพิ่นโอ้ยบ่ได้ไปไม่ได้ไปไปพ้อกันอยู่บุญโลดบ่แลงนะเจ้า
คันไปพ้อกันอยู่บุญเลยแสดงว่าได้ขายข้าวเก่าไปแล้ว
โดยโดย
<laughs>
ได้ตักข้าวอยู่เล่าไปแล้ว
เอาง่ายๆก็คือเพิ่นนั่นท่าแต่อันเงินค่าเข้าไปพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
<laughs>
<laughs> บ่มีเงินเด้ซะ
หนุ่มๆมาก็บ่ซัปพอร์ตแหน่บ่เนาะ
เนาะเห็นว่าก็ได้
โดย
เคยไปจักเทื่อเลย แต่ละปี
บุญนี่ฮะ
แม่น
ยังบ่ได้ไปในปีนี้ฮะ
ยังไม่ได้ไปบ่ปีนี้ปีแต่เก่าเคยไปอยู่
แม่น แม่น
ปีแต่เก่าขายข้าวนี่แล้วบ่
ปีแต่เก่าก็ขายข้าวตะกี้ไว้ลิ้นบุญส่งเหอข้าวเฮาแล้วแล้วเนาะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วตะกี้
แม่นแหละตะกี้
โดย
รุ่นน่ะเข้าไปก็จะได้เป็นขายข้าวเนาะ
แม่นปีนี้บ่ทันซ้ำปีนี้แม่น
ข้าวยังเป็นอันกกเป็นกออยู่พุ่นน่ะ
โดย
เอาเนาะมื้อนี้ก็ได้ มามื้อนี้ก็ค่ำค่อยลงแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละเนาะโดย
ตั้งสาวโสดนั่นก็ ยังอันว่ามีคนคุยแต่ยังบ่มีแบบถึงขั้นว่าจองไว้เนาะ
โดย
ก็คุยเบิ่งใจไปซื่อๆพุ่นน่ะ
โดย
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 ก็ฮู้เรื่องราวไปพี่น้อง ก็คันอยากไปเที่ยวบุญส่งเรือก็ผู้ใดบ่มีคู่ก็
มาหับนี่เด้อ
ทักทายเข้ามาหรือว่า
ใครบ่มีคู่ก็มาแวะหับโลดเด้อ
มาแวะรับก็ได้เพราะเฮือนไปแคมทางนี่พ่อแม่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
เพิ่นขายเต่าพ่อแม่น้องเอ้ยนี่เพิ่นขายเต่าอยู่นี่แม่รถแวะก็รถ
ขายตาบ้านผีเนาะมา
โดย
อยู่บ้านนั้นบ้านพินใต้พ่อแม่พี่น้อง
แวะโลด โดย
โดย
เอ้าว่าไงเนาะสาวละน้อยมื้อนี้ก็ได้รบกวนทางงานสาวโสดเฮาก็จนพอสมควรแล้วว่าซั่นซะ
แม่นแหละเนาะ โดย
โดย
เรื่องราวเรื่องหัวใจเพิ่นก็มีคนคุยแต่ว่ายังบ่มีคนจับจอง
โดย
ก็
<laughs>
ผู้บ่าวว่าง่ายๆก็ไปโอ้ลมก็สามารถทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องถ้าอยากได้เพจได้
โดย
โดย
LINE มันก็ ทักแชตทัก LINE บ่าวศิลัดหรือว่าสาวละน้อยก็ได้ มา
โดยเนาะ
อ่ะโอเคเนาะมื้อนี้ก็รบกวนบ่าวศิลัดกับสาวละน้อยก็สิขอลาทางสาวปอนเฮาเมื่อก่อนมื้อนี้
โดย
โดยสบายด
โดย สบายดีี